หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาดูความเข้มข้นนะคะกับไฮไลท์ที่ทาง WeTV นั้นตัดต่อมาให้พวกเราได้เห็นกันค่ะ เราเริ่มจากตอนที่ 21 แล้วก็ 22 ของเกมรักในเงาลวงกันก่อนนะคะ ในตอนนี้เรื่องราวก็ดำเนินต่อมาเรื่อยๆแล้ว แล้วก็จะเห็นได้ว่าพอนางเอกร่วมมือกับพระเอกนะคะ คู่นี้ก็จะเป็นคู่เคมีที่ดีมาก แล้วก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จค่ะเซินฮาวหมิงของพวกเรานั้นก็เหมือนกับแบบได้รู้แล้วว่าเขานั้นนะคะรักนางเอกจริงๆ แล้วก็ไม่อยากที่จะสูญเสียนางเอกไปเลยนะคะ ฉากแรกนะคะที่เราได้เห็นกันในตอนที่เป็นตัวอย่างของ 21 22 ก็คือว่าชูเหยียนนั้นนะคะได้แบบทั้งคู่นั่งรถมาด้วยกันโดยที่เซินฮาวหมิงนั้นก็เป็นผู้ที่ขับรถ จากนั้นทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน โดยชูเหยียนนั้นเป็นผู้ที่เริ่มนะคะ เริ่มด่าก่อนนั่นเองก็ใส่ร้ายเสยฮาวหมิงประมาณว่าเขาจะมาเป็น bossy ไม่ได้นะ จะมาสั่งแล้วก็ให้นางเอกชูเหยียนของพวกเราทำโน่นทำนี่ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเธอก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็บอกพระเอกนะโอ้โหว่าเป็นคนเชยมากนะคะ แต่งตัวไม่เข้ายุคเข้าสมัยเลย แล้วก็แว่นตานะยิ่งใส่ก็ยิ่งแก่ค่ะ ทำให้พระเอกของเราถึงกับโยนแว่นตาทิ้งกันเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะนางเอกของเราพูดตลกมากประมาณว่าสูทต้องใส่เป็นสูท3ชิ้นตลอดเวลา ถ้าไม่ใส่แบบนี้มันผิดตรงไหนหรือเปล่านะคะ เป็นคนผิดกับปกติไหม ส่วนทางด้านของพระเอกของพวกเรานั้นนะคะ ก็ถึงกับอ้าปากค้างด้วยความโกรธเลยนะคะ มาแบบโดนนางเอกของเราว่าเขาแก่ค่ะ แล้วก็สไตล์ก็เชยด้วยนะคะ เขาก็เลยแบบบอกว่าเนี่ยการทำอาหารของเธอนะ เธอเรียกตัวเองว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร แถมยังชอบจัดงานเลี้ยงทำกับข้าวให้กินอีกนะที่ครอบครัว แต่เธอรู้ไหมว่าอาหารของเธอไม่มีเมนูไหนที่มันอร่อยเลย รสชาติมันแย่มากเลยนะคะ แต่เขาน่ะก็จำที่จะต้องกินอาหารเหล่านั้นอยู่ดี เธอรู้ไว้ซะด้วยนะคะ ต่างคนต่างก็ไม่ยอมกันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่สนุกสนาน แต่ว่าหลังจากการทะเลาะกันอย่างหนักในรถแล้วเนี่ยนางเอกของพวกเรานะคะ ก็ลงจากรถไปเลย แล้วก็ปิดประตูดังปั้ง แล้วก็บอกว่าต่อไปนี้จะไม่ขึ้นรถเขาอีกนะคะซูเหยียนของพวกเราก็แยกย้ายไปจากเซินฮาวหมิงเลยค่ะ ซึ่งสนุกมาก แล้วก็เน้นกับพระเอกด้วยว่าอีก 3 วันไปเจอกันนะ ก็วันที่ 8 เวลา 10 นาฬิกาไปหย่า <laughs> เอาละค่ะ จากนั้นฉากที่2นะคะ ที่เราได้เห็นทาง WeTV ให้พวกเราดูก็จะเป็นทางด้านเจียงเลี่ยงนะคะ พระรองนะมาถ่ายรูปซูเหยียนค่ะ พร้อมบอกว่านี่นะเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่หาได้ยากยิ่งในชีวิตของเขาเลย ก็เหมือนว่าพระรองกำลังจีบนางเอกของพวกเราอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของฟังเล่ยเองเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็มาพูดกับเซินฮาวหมิงว่าช่วงนี้ก็มีข่าวลือแพร่สะพัดบนโลกโซเชียลมีเดียเลยนะว่าทางด้านซูเหยียนกับเจียงเลี่ยนน่ะกำลังคบหาดูใจกันอยู่ แล้วก็กำลังมีความรักที่เรียกได้ว่าหวานสดชื่นนะกำลังร้อนแรงอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตเลยค่ะตัวของพระเอกได้ยินแล้วก็บึ้งเลยนะคะหน้าบึ้งแบบแอบหึงอยู่ เขาก็สังเกตนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเจียงเลี่ยงนั้นแสดงความรักต่อฉูเหยียนอยู่ตลอดเวลาเขาไปแอบดูไปแอบดู จากนั้นเขาก็รู้สึกหึงหวงขึ้นมานะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามพอเข้ามา เหมือนจะเข้ามาพูดคุยอะไรเงี้ยแต่ก็ห้ามนางเอกไม่ได้ด้วยแล้วก็ห้ามเจียงเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะคะก็เขากำลังจะเป็นคนนอกไงเพื่อนๆก็ทำให้พระเอกของพวกเรานั้นน่าเสียไปเลยนะคะเจียงเลี่ยงเองก็บอกว่าเขารู้สึกนะว่ามันมีปัญหาใหญ่ระหว่างชูเหยียนกับเซินเฮาหมิงนะคะจากนั้นฉากก็ตัดไปเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ไฮไลท์ต่อไปก็คือเซินเฮาหมิงนั้นไล่ชูเหยียนให้ไปทางเข้าไปแบบไปที่เข้าลิฟต์อะไรเงี้ยแล้วก็ถามเธอว่าโอเคไหมอะไรยังไงซึ่งณจุดนี้นะคะนางเอกของเราไม่ได้ต้องการจะให้พระเอกเข้ามาผัวพันหรือว่าเข้ามาใกล้เธอเลยแต่ว่าพระเอกก็ไม่ยอมไปไหนเลยนั่นเองค่ะแล้วก็ชูเหยียนเองก็ชี้ว่าทางออกของพวกเราสองคนน่ะปัญหามันก็สามารถจะยุติได้ก็คือต้องหย่าร้างกันเท่านั้นจากนั้นนางเอกของเราก็กดปุ่มลิฟต์เพื่อปิดนะคะพระเอกเหมือนกับแบบตามง้อสุดๆเลยเพื่อนๆค่ะโบ้เลยนะคะโบ้สุดๆเซินเฮาหมิงก็ยืนอยู่หน้าลิฟต์แบบงงๆจากนั้นก็ไปอีกก็ตามนางเอกไปอีกแล้วก็ยิ้มให้นางเอกอย่างหวานๆเลยนะคะทางด้านชูเหยียนก็เหยียบเท้าของเซินเฮาหมิงค่ะแล้วก็เทศนาสั่งสอนเรื่องอะไรจะมาใช้ทรัพยากรสาธารณะแบบนี้ได้ยังไงก็คือลิฟต์เนี่ยมันเป็นลิฟต์ของสาธารณะที่ใครก็ใช้ก็ได้จะมาขัดขวางไม่ได้นะอะไรเงี้ยเสียเวลานะคะเซินเฮาหมิงก็เจ็บจากการที่โดนรองเท้าส้นสูงของชูเหยียนนางเอกของพวกเรากระทืบใส่ก็ต้องรีบถอยหลังไป2ก้าวนะคะแล้วก็ไม่ทำตัวขวางทางอีกค่ะจากนั้นก็เป็นฉากเนาะเพื่อนๆเป็นฉากที่แบบทุกคนต้องเอะมากเลยนะคะในละครคือ VTV ตัดมาว่าฝั่งเลยกำลังโดนยุยงอยู่นะคะโดนยุยงจากทนายความซึ่งตามปกติเป็นคนที่พระเอกใช้ทำงานนะฟังด้วยถูกยุยงโดยกล่าวว่าเธอนั้นก็ตามจีบเซินห้าวหมิงมาตั้งหลายปีแล้วแต่ว่าสุดท้ายเซินห้าวหมิงก็ไม่สนใจเธอแล้วก็ไปแต่งงานกับคนอื่นไม่แม้แต่อยากจะมองหน้าเธอด้วยซ้ำนะคะก็คือพยายามยุว่ามาร่วมมือกับฉันสิจัดการกับเซินห้าวหมิงซะนะคะหากมีโอกาสโค่นเซินห้าวหมิงลงได้เนี่ยฝั่งเลยเธอยังจะสนใจอยู่ไหมนะคะฝั่งเลยก็เริ่มคุ้นคิดถึงคำถามนี้นะคะแล้วก็แน่นอนก็จะต้องทำลายโดยการทำลายธุรกิจของเขาการงานเอาความลับของบริษัทมาซี่อย่างเช่นข้อเสนอขอความร่วมมือเชิงกลยุทธ์อะไรเงี้ยเอามาแล้วก็จากนั้นก็มีการแอบถ่ายทนายความคนนี้ไปถ่ายรูปเอกสารนะคะที่ชื่อว่าข้อเสนอของการร่วมมือเชิงกลยุทธ์นั่นเองค่ะก็ถ่ายมาเก็บไว้หมดเลยนะคะซึ่งก็ทำให้เรารู้สึกสงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ยทนายความคนนี้ทำงานอะไรกับใครนะคะแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวมันจะขยายมันจะแบบให้ขยายปมแล้วก็ทำให้พวกเราได้รู้คำตอบแล้วเพราะว่าแอดหวานลงช้าไปนิดหนึ่งนะคะก็อัดเสียงแล้วลืมส่งให้น้องๆ <laughs> ได้ทำวิดีโอขึ้นไปจริงๆมันควรจะลงแต่เมื่อวานแล้วสำหรับไฮไลท์ที่21แล้วก็22นะคะแต่ว่าเพื่อนๆสามารถจะมา spoil แล้วก็ เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้เลยนะคะเล่าได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยก็แอดหวานไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการที่เพื่อนๆมาพูดคุยแล้วก็เล่าเรื่องราวที่ได้เห็นมาแล้วในจอทีวีนะลงได้เต็มที่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะใครหลงเข้ามาที่แบบไม่ชอบ spoil มันเรื่องของเขาไม่ใช่ปัญหาของพวกเรานะคะพวกเราดูละครแล้วก็เมาท์มอยกันไปแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วพวกเราก็ spoil กันไปหมดแหละแต่ spoil ถูกบ้างไม่ถูกบ้างมันก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าละครมันยังไม่ on air พวกเราก็ไม่ได้รู้อย่างแบบแน่นอนแต่ถ้าเกิดมัน on air แล้วมันมีคำตอบแล้วพวกเราก็แค่มาช่วยเขียนเอาไว้บนโลกอินเทอร์เน็ตเผื่อใครเขาอยากรู้เขาเข้ามาเจอคลิปเขาก็จะได้อ่านแล้วอ๋อมันเป็นฉากนี้นี่นะอย่างนี้อย่างนี้เพราะว่าบางทีแล้วไฮไลท์จากวิดีโอของทาง WeTV เขาก็ตัดต่อมาเพื่อจะมาแกล้งคนดูอย่างพวกเราก็มีล้อหลอกก็มีนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านดูละครให้สนุกแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ